ยืดไปเพื่อนยืดไปจังหวะนี้ คูณ4เข้าไป180ฮะ เอ้าไหลยาวไหลยาวโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยทีนี้ เกินไปหรือเปล่าพี่ชาย โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยทีนี้ โอ้โห big win มาดิเพื่อน สวยๆกันไปครับ โอ้โห1,326 บาทนะ super mega win นะครับโอ้โห อ่ะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนั้นเพื่อนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Legend of Monkey King นะครับผม เกมเทพเจ้าลิงนั่นเองนะครับซึ่งของเรานะครับวันนี้นะครับก็ เกมก็เพิ่งอัพเข้ามาในระบบเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ตอนแรกมันก็เข้ามาแล้วแหละแล้วมันหายไปนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่วันนี้ได้กลับมาแล้วก็ ลองเล่นดูหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ปรับอัปเดตมาใหม่นะครับผมลองดูนะ วันนี้ทุน300 บาทนะครับผมก็ จะลองเล่นดูว่า300หมดตูดหรือเปล่านะครับผมโอเคก่อนอื่นก็ไปดูตารางกระจายกันสักนิดนึงละกัน เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันแล้วละมั้งเนาะก็ดูคร่าวๆแล้วกันนี่นะประมาณนี้เราไปดูกันเองนะครับนี่ทุน300เดี๋ยวลองปั่นดู อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกัน bet เริ่มต้นจะอยู่4 บาทเพื่อนๆ ก็ลองดูที่ bet 4 บาทก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูเลยแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ ถ้ากระบองมามันก็จะขยายแถวไปอีกช่องหนึ่งนะก็ดีอยู่นะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่ ทำคอมโบไม่ได้มันก็จะหยุดอะไรนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่เบ็ดเริ่มต้นนะฮะ4 บาทนะครับผม ยังไง scatter ขาดอีกตัวเดียวฮะ มาหรือเปล่าเพื่อน น่าเสียดาย เห็นเขาบอกก็เข้ายากอยู่เหมือนกันนะไม่มีซื้อ free spin นะครับผม ไม่มีเกมไหนที่ไม่มีซื้อ free spin ก็ต้องหมุนต่อไปแหละนะฮะ หมุนจนกว่ามันจะเข้าเอ้ยวายมาจังหวะนี้ยังไงเพื่อน เฮ้ยเอาวะ ยังไงไหลต่ออยู่นะ เฮ้ยเกินไหลเป็นน้ำเลยทีนี้แต่ไม่มีตัวคูณนะ feature ข้างนอกนะครับ ต้องเข้าในฟรีเกมเท่านั้นนะถึงจะมีตัวคูณนะ แต่มันอาศัยแบบขยายแถวได้ไงขยายช่องเพิ่มช่องเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ scatter ยังไงฮะค่าดีตัวเดียวเท่านั้นเองเพื่อนๆมาหรือเปล่า ปึ๊บ ไม่มานะครับผม2ตัวอีกแล้วนะมาให้ลุ้น2รอบติดเลย นี่รอบที่3ปึ๊บ ยังไงน้ำเต้าไหลอยู่ฮะจังหวะนี้ อ้าวเคด้วยไหลอยู่อ่ะอุ้ย จบที่7บาท มาเบ็ด8บาทฮะจังหวะนี้2บาทเองอะ น้อยไปหรือเปล่าเพื่อน ใครที่ยังไม่ได้เล่นหรือว่าลองเล่นดูแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยแล้วกันนะฮะในใต้คลิปเลยนั้นเพื่อน ใครที่บวกเยอะๆก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกัน ใครที่ไม่บวกหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับผมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมากับเกมนี้นะฮะ เฮ้ย ทุน300ฮะบวกได้หรือเปล่า เอ้าไหลอยู่วะจังหวะนี้ หมดไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตอนนี้เหลือ150เฮ้ย ตึงจัดฮะจังหวะนี้ เกมตึงฮะไม่มีอะไรเข้ามาเลยมาจังหวะนี้ น้ำเต้านะ เลี้ยงอย่างสวย เจได้อยู่จังหวะนี้โอเคก็ได้ฮะ3บาทเองเหรอ มาไหนๆก็จะหมดแล้วเบ็ด12บาทไปเลย อ้าวไหลนะแบบนี้ไหลนะไหลนะแบบนี้ไหลนะ อ้าวไหลนะจังหวะนี้ไหลนะ สวยครับ เอ้ยมาดิเพื่อนโอ้โหเบาๆไป เอาไหลอยู่จังหวะนี้โอ้โหยาวๆฮะ โอ้โห scatter ขาดอีกตัวเดียว160บาทครับผม โอ้โหถ้าเมื่อกี้ scatter เข้านะรู้เรื่องอ่ะ bet 12ด้วยนะ เอา10ลงหน่อยแถว2 scatter อีกแล้ว ค่าดีตัวเดียวฮะ โอ้โหมาดิจังหวะนี้144ฮะ เจขาดแถว2ขยายแถวหน่อยเพื่อน ยังไงฮะทุน300จะปั้นไม่ขึ้นเลยเหรอ scatter มาบ่อยมากเลยนะครับแต่ไม่เข้าให้สักทีนะมาไม่ครบสักที จังหวะนี้โอ้โหนั่นนี่ ยังไงจังหวะนี้ ปึ๊บอีกตัวเดียวเพื่อน เรียบร้อยฮะโอ้โห เอาจนได้ ฮอตค่ะ8 free spin let's go ว้าว มาดูกันว่า8 free spin มันเกลือหรือเปล่านะท่านผู้ชม จังหวะนี้ คูณ1ฮะ combo คูณ1ไหลไปอีกทำ combo คูณไปเรื่อยๆเพื่อน บวกมาเยอะไม่เป็นไรขอ combo ขอคูณเน้นๆอ่ะ คูณ3เข้าไปดอกนี้ โอ้โหเอค่ะแถว3นะเพื่อนนะ กระบองมายืดหน่อยจังหวะนี้เอากระบองมายืดหน่อย ยืดไปเพื่อนยืดไปจังหวะนี้ คูณ4เข้าไป180ฮะ เอ้าไหลยาวไหลยาวโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยทีนี้ เกินไปหรือเปล่าพี่ชาย โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยทีนี้ โอ้โห big win มาดิเพื่อน สวยๆกันไปครับ โอ้โห 1,326 บาทนะ super mega win นะครับโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากเลยเพื่อนเหลืออีก3 free spin เท่านั้นฮะ เราจะทำกำไรได้อีกหรือเปล่านะฮะ เหลืออีก2 free spin เอากระบองมายืดหน่อยเพื่อน ยืดอีกได้หรือเปล่ายืดอีกได้หรือเปล่า มาดิเคได้อยู่คูณ9มาจังหวะนี้ คูณกำลังดีจังหวะนี้คูณ10แล้ว spin สุดท้าย spin สุดท้ายแล้วนะ โอ้โหจบไปเรียบร้อยฮะ120 บาท8 free spin นะครับจบกันไปที่ 1,757 บาท 40 สตางค์นั้นเพื่อนโอ้โหสุดเกิน8 free spin เองนะ อ่ะโอเคนะครับทุน300วันนี้ก็บวกมาเบาๆประมาณ 1,619 บาทนะครับ ก็ได้อยู่เนาะ ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับเกม Monkey King นะ อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากให้ผมรีวิวเกมไหนนะครับอยากให้เล่นเกมไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเกม Monkey King นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค คลิปหน้าจะเป็นเกมไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ขอตัว bye bye ไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ